ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม JJ BlueFaction นะครับ แล้วก็วันนี้นะฮะเรามาอยู่กันในเกม Roblox นะฮะกันใน map ที่มีชื่อว่า Cook Burger นะฮะน่าจะเป็น map ทำอาหารทำเบอร์เกอร์มั้งกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะวันนี้นะฮะเรามาอยู่กับแก๊งของเพื่อนของเรานะผมนะ ก็มีเอกสายตดปลาจีนนะครับ มีนิว NST นะฮะแล้วก็พี่เวฟของเรานั่นเองนะฮะ เฮ้ยกูทำอะไรอ่ะมันต้องให้กูทำอะไรบ้างวะ เชทอดเฟรนช์ฟราย ชีแล้วก็หยิบเฟรนช์ฟรายออกมา หยิบเฟรนช์ฟรายออกมา เฟรนช์ฟรายไปทอดเลย เนี่ยมันทอดได้มันทอดอยู่วะเนี่ยไอ้เหี้ย อ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะมาทำการ
ต้องทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เราจะมาทำเบอร์เกอร์กันนะฮะ ก็เดี๋ยวเราออเดอร์เบอร์เกอร์ไปเลย
ไอ้เหี้ยทำไมมันอยู่ข้างล่างเนี่ย
แป๊บนึงกูกดสั่งเบอร์เกอร์มาเย่รถมาส่งแล้ว
แอน
มีรถมาส่งเบอร์เกอร์แล้ว แป๊บนึงเอากล่องออกมาได้ไหม เอากล่องออกมา เอากล่องออกมาเฮ้ยชี้ไม่ได้ว่ะแป๊บนึง
ทำยังไงทำยังไง
แป๊บนึงมันมีกล่องนึง
ไอ้เหี้ยแบบนี้ใครเนี่ย
มันมีกล่องนึงแกะแล้วอ่ะทำไงดีเอาไอ้กล่องแตกเอากล่องแตกเอา แป๊บนึงเราจะทำการทอดขนมปังก่อนนะทอดขนมปังเอาทอดขนมปังเลย เฮ้ยเอ้า เด้งออกหมดเลย
นี่ทอดตรงนี้ทอดตรงนี้
เอาไว้ไหนทอดตรงไหนเฮ้ยทอดตรงนี้นี่ทอดตรงนี้เลย
ไอ้เฟรนช์ฟรายสุกแล้วเฟรนช์ฟรายสุกแล้วไอ้ยังไม่สุกดีกว่ามันต้องให้ไม่เกี่ยวกว่านี้
เฮ้ยเอาไปเสิร์ฟ เอาไป
เดี๋ยวไปช่วยยกของดิเดี๋ยวไปช่วยยกของดิ
เสิร์ฟไปเสิร์ฟไปเสิร์ฟเอาไปเสิร์ฟเสิร์ฟได้แล้วเนี่ยเอาวางใส่จานเลยโอเค นี่เราก็ไปเสิร์ฟเลย
เว้ย เขาสั่งกันเต็ม
เฮ้ยเว้ยขนมปังไหมเอาขนมปังไหมเอาขนมปังไหมเอา ขนมปังไหมเร็วขนมปังไหมเร็ว เฮ้ยเอ้าเอ้า เฮียกูเห็นเนื้อกระจัดกระจายหลังร้านเต็มเลยทั้งเนื้อทั้งชีสทั้งขนมปัง
เอานะเอามาขายต่อมาขาย
โอ้โห
กูบีบขี้ลงไปด้วยบีบมัดขาดตัวเองชอบ
เฮียบีบมัดขี้ลงไป
เหี้ยเหี้ยไม่
เอา ยี่นิว
ถังแก๊สถังแก๊ส
ถังแก๊สเอาถังแก๊สถังแก๊ส
ถังแก๊ส เฮ้ยเหี้ยไหนวะ
ช่วยอยู่กูช่วยอยู่กูช่วยอยู่
ดับไฟดับไฟ
ไอ้เหี้ยใจไงอ่ะใจไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันจะระเบิดได้สัส
เฮ้ยเอาดีเอา เอ้ยถังแก๊สอยู่ในถังแก๊สถังแก๊ส
ถังแก๊สโดนขโมยไปแล้ว
เฮ้ย
มาแล้วกูสั่งผักมาแล้ว
เห็นขนมปังอยู่บนพื้นกูหยิบมาก่อนเลยแล้วกันเอาขนมปังมาเอาขนมปังทอดก่อนขนมปังทอดก่อนขนมปังทอดก่อนเลย โอ้มึงใส่ทั้งกล่อง นี่มึงทำดีๆดีไอ้เหี้ยวันนึงเอามัน นี่เบอร์เกอร์เสร็จแล้วครับลูกค้าเบอร์เกอร์เสร็จแล้ววันหนึ่งหยิบยังไง
ครับต้องใส่ซอสก่อน
ใส่ซอสแบบโรยน้ำตาลโรยน้ำตาลโรยน้ำตาลน้ำตาลไอซิ่งโอเคเสร็จแล้วไปเลยเชี่ยกูเอามาเสิร์ฟแล้วดูดิเขากินไหมไอ้เชี่ยเขากินด้วยเหี้ย มันกินได้แหละ เอ้าเขาบอกว่าขอโทษด้วยแต่ฉันไม่ได้สั่งไอ้เหี้ยแต่ให้ตังค์เรามา2
เอาซอสไหมเอาซอสไหม
บาทเนี่ยดีมากเลย
โอ้2 บาท นี่กูใส่ เบอร์เกอร์สูตรพิเศษ เบอร์เกอร์แบบชีสดำ
เฮ้ยนี่กูเจอผักอะผักสดเลยอะตกอยู่บนพื้นเมื่อกี้เนี่ย โอ้โหเหี้ยอะไรเนี่ยมึงเอาเหี้ยอะไรโอ้โหโอ้โอ้ โอ้ โอ้ my god อ๋อเอาเสิร์ฟเลยเสิร์ฟเลยกูเสิร์ฟเลยบีบซอสด้วยบีบซอส แหมอร่อยจริงๆเลยจานนี้ไปเสิร์ฟ
เมนูนี้กูขอเสิร์ฟเป็นพิเศษ ให้กับไซตามะอ้าวไซตามะ
<laughs> เขาสั่ง
กินเลยไซตามะ
ไอ้เหี้ยเขาสั่งไอ้นี่ไม่ใช่เหรอเฟรนช์ฟรายยังเอาอะไรเขากินเนี่ยขยะไอ้เหี้ย พวกมึงทำอาหารกันยังไงเนี่ย
ไอ้หนูเดินได้เหี้ย ฮัลโหล
เหี้ยหนูหนูเหี้ยหนูเต็มร้านเลยหนูเต็มร้านเลย
อะไร ไอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
รู้ไม่ต้องลอยใจ
เอา
ทอดเลย
ไอ้ทอดหนูไอ้ทอดหนูไอ้เหี้ย
เสิร์ฟเป็นฟรายพร้อมกับซอสมะเขือเทศทอด
เออบีบซอสมะเขือเทศทอด
ซอสมะเขือเทศทอด
แล้วก็แถมขนมปังให้หนึ่งชิ้นแถมขนมปังให้ชิ้นหนึ่ง แถมขนมปังชิ้นหนึ่งเอาขนมปังไปด้วยขนมปังด้วยขนมปังด้วยขนมปังด้วยเอาขนมปังหายเอา
มึงตังไม่จ่ายเหรอ
สัตว์
จับโยนลงถังขยะเลย
แดกอะไรแดกอะไรมึง แดกอะไรสั่งมา
ดูนะยี่นี่ตังไม่จ่ายนะมึงดูนะ
<laughs> ใส่ซอสมัสตาร์ด
ไหนไหนไหนคนไหนตังไม่จ่าย
เลยใส่ซอสมัสตาร์ดเลย
มึงตาย
Please make me the best burger เนี่ย the best burger แล้วไอ้น้องโอ้โหให้กู1 บาทอุตส่าห์ทำด้วยความรักและความห่วงใย ให้แค่1 บาทโอ้โห
นี่มึงให้กู1 บาท
เอาไปเลยเอาไปเลยไอ้น้องกินเลยเป็นไงโอ้โหบุฟเฟ
อะไรน้อง่
บุฟเฟ่อร่อย
ให้กู1 บาทเอ้ย
คิด2 บาทโอ้โหยังดีกว่า1
ไม่อร่อยเหรอมึงมานี่
บาทแล้วกันนะ
มึงมานี่
<laughs>
ตัวตายได้เลย มาแล้วมาแล้ว
ไม่อร่อยใช่ไหมจับทอดแม่งเลย <laughs> แป๊บนึงทำเฟรนช์ฟรายก่อน
ดีๆให้ลูกค้ากินบ้าง
ทำเฟรนช์ฟรายก่อนทอดเฟรนช์ฟรายก่อนแล้วนี่อะไรเนี่ยทำไมซอสมันยาวๆอย่างเงี้ย <laughs> ทำไมมันยาวๆ <laughs> ซอสมะเขือเทศทอด
เออได้แล้ว
นี่เฟรนช์ฟราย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 
อร่อยไหมครับ
อร่อยไหม
ไม่อร่อย
อร่อยไหมอร่อยไหม โอ้โหมันบอกว่าเฟรนช์ฟรายยังไม่สุกดีทำไงดีเบฟ
ทอดทำหลังบ้านไม่ให้ตังค์ไม่ให้ตังค์มึงสุกแทน
มึงไม่สุกแทน ไม่ต้องมึงไม่สุกแทนเลยมึงแทนเป็นไฟเลย
ตรงนี้เลยละกันขยะขยะสังคม
<laughs>
มันใช้ตังค์สดนี่แหละซื้อ
โอ้เอาดีเรามีตังค์กี่บาทวะ
มีเบคอนด้วยเบคอน20 ดอล
เฮียเรามีปิกาจูด้วยวะเฮียปิกาจู90 Robux มีอะไรอย่างแมวจากไม้ครับ มีอะไร
มีตังค์อยู่200 กว่าบาทวะขี้เกียจ
มีมะเขือเทศมีผัก
ย้อนดูแดบไหนมึงบอก please drop me ไงไหนมึงบอกให้ drop
Staff only
กล่องสลัด
เปิดยังไงเข้าไม่ได้
1 บาท
มึงก็ตายเพราะกูไอ้สัตว์ กูไปตายกับมึงหรอกไปตายคนเดียวเหี้ย
<laughs> เฮ้ยขโมยไม่ได้ด้วยหยิบออกไป
แม่งยากฟังแม่
เฮ้ยแล้วมันขโมยไม่ได้นะเว้ยมันหยิบออกไปไม่ได้นะ หยิบไปแล้วมันเด้งกลับเข้าร้าน นี่ร้านอะไรร้านเบเกอรี่ ซื้อแต่ขนมปังมีแต่ขนมปังอย่างเดียวเลยเอ้ยขนมปังบาเก็ต
อะไร
ขนมปังบาเก็ต ขนมปังบาเก็ต เฮ้ยเอ้ยนิวนิวนิวเตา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  เฮ้ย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 หนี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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแมวแมวใจเย็นใจเย็น
แมวอะไร
เองมาจับมันไปย่างเดี๋ยวนี้
เอ้ยเตาอบโอ้โหเตาอบร้อนๆเลยเตาอบร้อนๆโอ้
ทำไมไม่เผาเลย
ตี
จุดหยุดหยุด
อะไรกูเห็นใน
หยุดหยุดหยุด
ไอ้เหี้ยกูเห็นใน TikTok อะไรตำรวจทับปี้เหี้ยพระเจ้าอ่ะไอ้เหี้ย
ไอเอมึงจะ56ทำไม
เอาออกไปนี่กูอยากรู้อ่ะเฮ้ย
ใช่มัน เอาไอ้เหี้ยใครติดเข้าไปในรถเอา ไอ้เหี้ยขับออกมาได้ด้วยรถแม่งกระตุกด้วยโอ้โหเครื่องยนต์สุดกระโปง เอามึงดูดิรถขับไปกระตุกไปโอ้ โอ้โอ้ย เอาไปไม่ได้โอ้โหไปไม่ได้โอ้แย่เลยโอ้คิดว่าจะไปขายเมืองอื่นซะหน่อยเมืองนี้แม่งเจ๊งเงี้ยขายไม่ได้ หนึ่งเราวนเป็นล่าร้านได้ไหมขับรถคันนี้วนไปหน้าร้านแม่งเลยแป๊บหนึ่งขออนุญาตขับวนนะจ๊ะ ขับโคตรยากอะรถคันเนี้ยโอ้
เป็นขับวนมาทางนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
นี่มันมาทางนี้เนี่ยมาทางนี้เลย
เหี้ยดาวอ่ะ
มา
โอ้ยทำไมรถมันขับยากแท้ขับไปกระตุกไปด้วยดูดิสภาพรถคือแบบโอ้โห
กูไปดูร้านคู่แข่งนี่ กูไปดูร้านคู่แข่งนี่เป็นไงบ้างจริงหรือยัง
คู่แข่งเหี้ยอะไรมันก็มีร้านเราอยู่ร้านเดียวนะร้านเบอร์เกอร์เนี่ยร้านนั้นมันร้านแบบขนมปังบาเก็ตเน่าๆเนี่ย นี่มึงดูเดี๋ยวกูขี่เข้าร้านซูเปอร์มาร์เก็ตเลยสวัสดีขอ
เยอะกว่าอีก
ไปนอนละ
อนุญาตจอดรถในร้านนะจ๊ะข้างนอกไม่มีที่จอดว่ะ
เกือบเกือบเลยได้ไหม
กูต้องเปลี่ยนเป็นตัวนี่เลย
แป๊บนึงเอาอีกไปแล้วขออนุญาตเข้าไปจอดในร้านนะจ๊ะพอดีหน้าร้านไม่มีที่จอด
เก็บบอกว่า
ไอ้เวฟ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  เหี้ยมันจะเสียบตูดกู อ้อ เฮ้ยรถ เอารถกู เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เครื่องกูโคตรแรงเสียงเครื่องกูโคตรแรง
มาเดี๋ยวกูกูก็แรงเหมือนกันนะมึงเอาไหมอ่ะไอ้เหี้ยยังขึ้นเป็นศูนย์อยู่เลยบอกแรงไอ้เหี้ยรถกูพังแล้ว ไอ้เหี้ยเวฟมึงปล่อยกูดิไอ้เวฟ เฮ้ยแต่มันเดินหน้าไม่ได้เนี่ยอ๋อตู้ ATM อ๋อ ไอ้เหี้ยเวฟหยุดดี
ยืดกูโคตรแรง
ไอ้เวฟ ไอ้เวฟหยุดไอ้เวฟหยุดไอ้เวฟ
ในร้านเบอร์เกอร์ เรากลับมาเป็นปกติสุขแล้ว
หากูรอดแล้วกูรอดแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วกูรอดแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วไปแล้วไปแล้วอ้า เอาแล้ว เอา เอาทำไงอ่ะเอาโอ้ย
ให้กูช่วยไหมให้กูช่วยไหม
ไม่ต้องกูช่วยเหลือตัวเองได้โอ้ย
กูขอ
วางไปบนพื้น
เอาไปกี่เฟรนช์ฟราย
เหี้ย
เดี๋ยวกูเป็นคนเรื่องจานเรื่องเดี๋ยวเป็นคนจัด
อะไรนะ มึงไม่พอใจในอาหารของกูเหรอ กลับมา กลับมา
ไม่พอใจนะเรากูเลย
<laughs>
ทำไม
โอเคนะฮะก็จบกันไปแล้วนะสำหรับ map Cook Burger นะเป็น map ที่สนุกมากเลยนะให้10เต็ม10เลย <laughs> เฮ้ยเป็น map ที่สนุกใช้ได้นะใครอยากมีความรู้เรื่องการทำอาหารก็มาเล่นได้เนาะ ใครอยากมีความรู้เรื่องการทำอาหารก็สามารถมาเล่น map นี้ได้เนาะคุณจะได้รับความรู้แบบ
โอ้ ยอยากมีความรู้เรื่องการทำอาหารแล้วทำไมมึงไป
คุณ <laughs> คุณจะมีความรู้เพิ่มขึ้น 100% เลยเหมือนกับพวกเราตอนนี้พวกเราเป็นแบบว่าสามารถไปเปิดร้านแบบระดับ5ดาวได้แล้วเนาะ6ดาวเลยด้วยซ้ำเนาะใช่ไหมทุกคน แหมพวกเรานี่มันเก่งจริงแล้วเนาะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผมนะแล้วก็ เดี๋ยว คลิปหน้าผมนะจะให้ผมเล่นเกมอะไรหรือจะให้เล่น Roblox Map อะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้ครับผมนะก็สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมเจอกันคลิปหน้า